Back at Bingo. Hey, Nibble, what's all
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boomerang ใหม่ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้วันที่ วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่อง Boomerang นี้ ขอบคุณครับ